แค่นั้นแหละจบแล้วเมื่อกี้ได้แล้วคลิปไว้เดี๋ยวโหลด ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทั้งช่องธาดาพารวย สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะ บ๊ายบายเนาะ เมื่อกี้อัดไปแล้วคลิปหนึ่งค่ะ วันนี้มาอีกคลิป ได้มาให้น้องๆเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ งวดวันที่หนึ่ง เมษายนนะคะน้องๆค่ะ นี่ก็เอามาให้อีกแล้วตัวเลข สวยเลขงามน้องๆก็เอาไปเสี่ยงซื้อฉลากนะคะ ทันอยู่นั่นแหละค่ะ ทันทัน เลขออกวันจันทร์เนาะ เลขออกวันจันทร์นะคะน้องๆ วันนี้ก็ชุดสองตัวเหมือนเดิมนะคะ น้องๆก็ซื้อ กลับ สี่ชุดเหมือนเดิม ซื้อกลับไปกลับมาสลับไปสลับมาเอา กลับหน้ากลับหลังสามตัวไม่ค่อยมีวันนี้มีแต่สองตัวค่ะ ยังไม่ได้โทรไปถามเดี๋ยวได้เลขอะไรเนาะ บอกว่าพ่อได้สามตัวมา วันนี้ก็ได้สองตัวบนล่างน้องๆก็ไปซื้อก็ไปกลับเอานะคะ ซื้อกลับเอาบนล่าง บนล่างบนล่างค่ะ งวดวันที่หนึ่ง เมษายนเลขออกวันจันทร์เนาะ วันพรุ่งนี้แล้วก็วันจันทร์ ชุดสองตัวมีสี่ชุดนะคะวันนี้มีสี่ชุด สองตัวสี่ชุด ชุดสองตัวสี่ชุด แล้วก็ น้องๆก็ซื้อกลับเอานะคะ บนล่างเลยค่ะ น้องๆบนล่าง ซื้อบนซื้อล่างเลยนะคะ ซื้อบนซื้อล่าง วิชาชีพ ชุดสองตัว สองตัวมีหนึ่งสี่นะคะ หนึ่งสี่ สองสาม เจ็ดสี่ สี่หกนะคะ น้องๆค่ะ งวดวันที่หนึ่งเมษาวันจันทร์นะคะ จะมีเลขเจ็ดไหมเนาะ เขาบอกว่ามี ล่างมีแปด แปดอะไรอะ แปดหก ก็ให้ไปแล้วนะคะ อันนี้ ก็อีกชุดหนึ่งนะคะ น้องๆ อีกชุดหนึ่ง อีกชุดหนึ่งค่ะ นี้ สี่ชุดเหมือนเดิมนะคะ มีหนึ่งสี่สองสาม เจ็ดสี่สี่หกค่ะ น้องๆค่ะ งวดวันที่หนึ่งเมษาหกเจ็ดค่ะ วันที่หนึ่งเมษาหกเจ็ด สี่ชุดก็ไม่เยอะนะคะ น้องๆ เสี่ยงดวงเอาก็ไม่เยอะ ถ้าขอให้ออกตัวนี้เถอะเนาะ แค่สี่ตัว สี่ตัว กลับไปกลับมาเอา ทางช่องก็ขอบคุณน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ทั้งที่รู้จักและไม่รู้จักที่ผ่านเข้ามาก็ขอบคุณมากนะคะ ดูคลิปให้จบด้วยเด้อ ดูโฆษณาให้แน่เด้อจ้า โฆษณาแล้วก็เก็บเหรียญเก็บเงินเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมให้ขอบคุณมากค่ะ เป็นช่องเล็กๆคนยังติดตามไม่เยอะคนดูยังไม่เยอะแต่เราก็ ผ่านสร้างรายได้เนาะก็ขอบคุณมากๆเลยเพื่อนๆที่สนับสนุนนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลย วันนี้ก็ได้ชุดสองตัวบนล่างให้น้องๆไป เสี่ยงโชคเหมือนเดิมนะคะให้น้องๆเอาไปเสี่ยงโชค ให้ดูไปเลยเนาะ ดูไปเลยนะ หนึ่งสี่สองสามเจ็ดสี่สี่หกค่ะน้องๆค่ะ หนึ่งสี่สองสามเจ็ดสี่สี่หกค่ะน้องๆ แคปหน้าจอไว้นะคะ คุณน้องๆที่เข้ามารับชมให้นะคะวันนี้ก็อัดคลิปได้สองคลิป ก็พรุ่งนี้ก็เลขออกแล้วเนาะ ถ้านั่นอีกมาประมาณอีก โหลดเสร็จอัปโหลดเสร็จน่าจะเป็นชั่วโมงอะค่ะเวลาช้ามาก เน็ตมันช้า โทรศัพท์เครื่องเดียวเน็ตช้า อัปโหลดแล้วก็หมุนติ้วๆเลย ให้น้องๆดูอีกรอบนะคะแล้วก็มีสรุปยอดอันเนี้ยค่ะ เนี่ย หนึ่งสี่สองสามเจ็ดสี่สี่หกนะคะแล้วก็ ให้ดูสรุปหวยด้วยสรุปหวยที่ลงไว้นะคะน้องๆค่ะ สรุปหวยนะคะให้น้องๆดูชอบไหมคะเนี่ย เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดนะคะแคปหน้าจอเอาไว้นะ งวดที่หนึ่งเมษายนนะคะแคปหน้าจอไว้เผื่อมีโชคนะ ทางช่องก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะทางช่องเราก็สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะน้องๆ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมให้เป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมดูคลิปให้จบด้วยนะคะสวัสดีค่ะ